ฟันธงนายกอิ๊งลุยไฟไม่ลาออก ลุ้นศาลรัฐธรรมนูญชี้ชะตา ยี่สิบเก้า สิงหาคม หลังจากศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยคดีคลิปเสียงฮุนเซนยี่สิบเก้าสิงหาคมนี้นะคะ
ให้ท่านรู้สึก ไม่ชอบใจหรือโกรธ
โดยได้นัดไต่สวนพยานสองปาก คือตัวนายกอิ๊งเอง และเลขาธิการสมช นัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ก่อน เพื่อประโยชน์ในการพิจารณาคดี พร้อมให้ท่านนายกยื่นแถลงปิดคดี ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะถ้าฟังจากพล็อตเรื่องที่คุณทักษิณเล่าบนเวทีเนชั่น ตอนแรกเนี่ยนายกนัดกับนายฮวดคนที่เป็นล่ามนะคะ แล้วก็มีคุณภูมิธรรมขณะนั้นท่านควบกลาโหม มีคุณมาริศรัฐมนตรีต่างประเทศ คุณหมอพรหมินทร์เลขาธิการนายกที่โรงแรมโรสวูด ก็จะโทรคุยกับฮุนเซน แต่ฮุนเซนหลับค่ะ รอสามชั่วโมงก็เลยแยกย้าย ปรากฏว่าฮุนเซนโทรกลับมาหาลูกสาวหลังจากนั้นแล้วฟังแบบนี้ก็น่าคิดนะคะว่าแล้วคุณฉัตรชัยเลขาธิการสมชเนี่ยจะไปรู้เจตนาของนายกอิ๊งขณะสนทนากับสมเด็จฮุนเซนได้ยังไง แต่ก็เชื่อค่ะว่าศาลคงจะมีเหตุผลของท่านที่เลือกคุณฉัตรชัยจากห้าพยานบุคคลที่นายกอิ๊งอ้างถึง ดูทรงแบบนี้แทบจะฟันธงได้เลยนะคะว่านายกอิ๊งไม่ลาออกก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ยังไปสภาหน้าตาสดใสนะคะคือที่ประเมินเรื่องลาออกกันเนี่ยเพราะหลายคนมองว่าเป็นการใช้โมเดลคุณพิชิตชื่นบาน ลาออกแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องมีคำวินิจฉัย แบบนั้นเนี่ยน่าจะดีต่อตัวท่านนายก เพราะถ้าผลออกมาเป็นลบ เรื่องจริยธรรมก็จะทำให้ท่านหมดอนาคตทางการเมืองทันที รวมถึงการจะไปเป็นผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ก็เป็นไม่ได้ตลอดชีวิตค่ะ ถ้ามองในแง่กฎหมายกรณีท่านลาออกจากตำแหน่งนายกถามว่าจะไปต่อในตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมได้หรือไม่ คือตามรัฐธรรมนูญ หกสิบ เขียนไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะว่าคณะรัฐมนตรีจะพ้นทั้งคณะก็ต่อเมื่อจุดๆๆ หนึ่งในนั้นคือกรณีนายกลาออกค่ะ นั่นก็แปลว่ารัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยก็ต้องพ้นด้วย ถึงตอนนั้นสภาก็จะเดินหน้าโหวตนายกใหม่จากบัญชีที่เหลืออยู่ จริงๆนายกอิ๊งก็ยังมีสิทธิ์กลับมาได้นะคะ เพราะศาลยังไม่ได้วินิจฉัยนี่คือถ้ามีเสียงเกินกึ่งหนึ่งสนับสนุนท่านก็ไม่มีปัญหา แต่ถามทุกคนตรงนี้ว่าถ้ามองตามหลักความเป็นจริง ท่านคิดว่านายกอิ๊งจะกลับมาได้จริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นกลับได้หรือกลับไม่ได้ ท่านนายกต้องไปพิสูจน์ตัวเองในชั้นศาลรัฐธรรมนูญให้ท่านชี้ชัดเท่านั้น ซึ่งถ้าผลลัพธ์ออกมาเป็นลบนะคะ ก็อาจถูกมองจาก เอฟ ซี ได้ว่านี่เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง เพราะฉะนั้นส่วนตัวจึงเชื่อว่าท่านนายกอิ๊งไม่ออกแน่นอนค่ะ สำหรับเดือนนี้สิงหาคมนั้นน่าสนใจนะคะ เพราะเป็นเดือนที่กำหนดอนาคตการเมืองประเทศ โดยปฏิทินคดีการเมืองในเดือนนี้เยอะเหลือเกินไล่ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม วันเกิดท่านนายกนะคะ ศาลรัฐธรรมนูญก็นัดไต่สวนพยานคดีคลิปเสียง ถัดมา ยี่สิบสอง สิงหา ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาคดี หนึ่งหนึ่งสอง ของคุณทักษิณ ต่อเนื่องกันค่ะ ยี่สิบเก้า สิงหา ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยคดีคลิปเสียงนายกอิ๊ง บวกไปอีก สิบเอ็ด วัน ศาลนัดฟังคำสั่งคดีชั้น สิบสี่ ของคุณพ่อทักษิณ เก้า กันยายน ถามทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ คิดว่าศาลจะชี้ชะตานายกอิ๊งอย่างไร ลองแลกเปลี่ยนกันมานะคะ